สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้พาทุกคนเนาะมาเลาะลินมาสม,มูบูบ้านเนาะเขตดงโดกทุกคนเนาะปัจจุบันเ้าค้ำกว่าอยู่ดงโดกเนาะอยู่หัวของมหาลัยนี่แหละเด้อันนี้เป็นหัวมหาลัยเนาะส่วนกำไซ้ก็เป็นห้างขายโทรศัพท์อย่างหลากหลายทุกคนวันนี้ท้องฟ้าก่อมืดฟ้ามัวดินเนาะอยู่ทีเวียงจันทร์สภาพบรรยากาศนี่ก็ ือว่าดีทุกคนเนาะแต่ว่าอาจจะมีฝนตกเนาะในอ่างในบางข้างคขาวเดี๋ยวบ่าคํามพาทุกคนเลาะเบิ่งอยู่เขตดวงโดกน้ำกันว่าจะเป็นจากใดฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเนาะซ่องเบาคเป็นกําลัางใจทางเบาคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเนาะไปติดตามไปน้ำกันตอนนี้เรากอ็อยู่บริเวณอ แคมหัวของดงดกของมสซึ่งกําขรืนี่เขาห้องว่า,าสถาบันคงจื้อทุกคนเนาะคงจื้ออินทิสตุสนะตัวนี้นะทุกคนเนาะ,นเ,นะเป็นสถาบันเรีนภาษาจีน,ชชน,นอ,อยู่ในประเทศลาวกับม็นจุดนี้แหละถือว่าแข่งสุดละในบรรดาสถาบันต่างๆเกี่ยวกับภาษาจีน สภาพโดยรวมทุกคนเนทว่าตึกอาคารใหม่สะดวกสบายสวยงามนี่มันห้านขาย,เ,ยคเครื่องทุกคนเขตบ้านดงโดงจะพาทุกคนขี่รถเลาะสมบรรยากาศน่อยนึงนะว่าเป็นจนังไใดติดตามเป็นน้ำกันเรื่อยๆนะจะบ่มีการนะตัดต่อนะซองเบาคำบ่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าแต่ว่ากัตัดบางเท่อนะคันว่าเสียงมัน บริยินหรือว่าเสียงมันแทรกซ้อนเนี่ยก็จะได้ตัดต่อขัดเสียงต่างๆให้ทุกคนได้ฟังเพื่อความได้ยินเสียงที่ชัดเจนมาท่านจ้เนาะพี่เบาคำเดียังงงนะเป็นอย่างเครือมากว่าโอ้คำว่าเนาะลงท้ายเลยเนาะมันมันต้ตองมันต้องได้ว่าฮะนนะคือค่าเป็นบดเป็น ป็นคำต,ตัดท้ายแล้วทุกคนเดีนะ๋ยวเขียนนี่กันแมนห้านอเรกสารห้านเอกสารห้านขายยุกขายยาทุกอย่างที่อยู่ใกล้มอซนี่ม่นม่นค่อนข้างครบเสื้อผ้าอาหารการกินเครื่องไส้เครื่องสอยนะห้านอาหารต่างๆคือว่าจัดเต็ม okay. มีห้านพิมพ์ห้านขายโทรศัพท์ ผ่านคอเปียกเสื้อผ้าซุปเปอร์มาร์เก็ตจะเต็มนะจ๊ะทุกคนเนาะอันนี้แมนคิวรถตึกโอทุกคนเนาะคอกรถตึกโอส่วนหนึ่งกูเปนคิวรถเนาะเล่าผิดน,นี่แมันเสื้อผ้าแบรนด์ไทยกระแลมมีซื้อกระแลมมีซื้อกระแลมจีนดังสุดในลาวตอนนี้ เกิงจากราคาพอแพงราคายอมเยาแต่เริ่มมีสื่อมาดนสานี่ก็แม,รมร่รถเมย์ทุกคนรถเมย์ดวงโดกตลาดเ้านี่ก็สาวซับน้อยอ๋อรถเมย์เจ็ดพันกีบทุกคนเนาะขี่แต่ตลาดเ้ามาดวงโดกแต่วดวงโดกกับตลาดเ้าขี่ได้เลยราคาพอแพงประมาณ 3เซนหมดทุกคนเนาะถ้าเป็นเงินดอลลาร์ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ10ปลายบาทน้อยหนึ่ง10กว่าบาทระยะทาง10ปลายกิโลเมตรแต่ตลาดเซามาดงโดกเนาะเนี่ยบรรยากาศที่ดงโดกในปัจจุบันตะกี้มันทางอย่างน้อยๆทุกคนสมัยพ่อแม่แห้งไปว่าอะไรเปนทางเดงเลยนี่นะบ้าน คนกสิบโบนาเป็นนี้มาจันทราตามทุกคนได้เบ่งน้ำกันมีบริษัทคนทรงคนทรงเครื่รองกรองต่างๆคันฝนตกแหง้งในแม่นน้ำท่วมร้อยเปอร์เซนต์ทุกคนยืนถึงจะมีกรองอมีทอระบายน้ำกระตามถ้าไปนี้เม่น,นองต่อทุกคนบ้านหนองหนองตอบ้านนาทมไป เลี้ยวขวาก็กจะไปสู่ก็จะห้องใบเมียงตลาดตลาดเขตทุกคนตลาดเขตจะมีห้างซินจุม่มมีโอ้หลายอยา่างคือนี่ตะกี้นี่ไป่ถ่อผักทุกคนหอผักยิงหอบักทรายเนาะด้านหลังของมอสอนี่ัจจุบัเนเาล่ปกระทุบมากออกละเหลือแต่ห้างไอเด็กตาซาน ห้าดไค่เสื้อผ้าหน้าแพ้ต่างๆงกระจายตัวที่บริตามบริเวณน,นี้เาะันจ้านี่ก็มันี่ก็เป็นาทางเข้ามอซทอุกคนเดนวัแมนทางออกเข้าเดี๋ยวพอ,เอะเดีพาทุกคนเลาะเบิ้งเนมาเป็นจุดหนึ่งสภาพการที่มอซอนอในปัจจุบันนี้ พี่มหาลัยแห่งชาติลาวด้วยทุกคนเด้อเนาะเป็นยูนิเว s ร์ y ิตี้อัลาเนาะจะมีคณะสังคมเนาะคณะวิทยาศาสตร์สังคมคณะสิ่งแวดล้อมคณะสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีตึกประเภทการเทียนท่องเที่ยวเนียยอย่างต่างๆตามบริเวณเนาะมอสอในปัจจุบัน ตึกอาคารกับป๋ใหญ่ทุกคนเป็นตึกอาคารน้อยขนไดวิพิธาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะแฟกค้าตีออฟเอ่าเนเจอร์ทุกคนเนาะเนี่เป็นศูนย์อาหารฟู้ดคอร์ทเนาะของมอสศูนย์อาหารับไซ้ก็จะเป็นบุกช็อปทุกคนบุกช็อปก็เป็นาห้างขายเครื่องต่างๆขาย อา,อ,อาหารน่ะมันประเภทเครื่องดอกเครื่องดื่มก็แมนฟูดคอร์ดมีให้ทุกคนได้เลือกเพาจันทร์จ้าก็เป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะถ้าเขาไปซื้อนี่จะเป็นข้าราห้องว่าคณะเศรษฐศาสตร์ทุกคนเนแฟคคาลตี้ <Faculty S 2> เนาะอีโคโนมิกแอนด์บิสเนสแมเนจเมนท์ทุกคนถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปสู่ข้าราห้องว่าอย่างไร ห้องการคณะบุีมอสเนาะนกับซ้ายมันคณะศึกษาศาสตร์เนาะ education น,นะสภาพรวมไทยทุกคนได้เบ่งเหมือนกันมอสในปัจจุบันอันนี้เป็นคณะที่เอาคำมาเฮียนเนาะตะกี้ดนละจดสิบประจือแล้วเนาะจะมีโอกาสกลับมาอีกครอบหนึ่งเขาจะห้องคณะเศรษฐศาสตร์เลยบริหารธุรกิจทุกคน นี่มันตึกญี่ปุ่นทุกคนตึกญี่ปุ่นตึกภาษาญี่ปุ่นเพื่อนจะเพื่อนจะามาสอนอย่างนี้่เนาะเนี่ยเหมือนปลาไม้ปิ๊บนาทุกคนเบาคำจะโคง้งลดพาทุกคนลเลาะเบิ้งบริเวณอ้อมหอบเลาะให้มันขรบว่ตสัตเนาะ เขตดวงโดกมีอย่างแน่บ่าฮอดดวงโดกนี่สิงี่ขึ้นมานในสวองก้อนโมนิจแมนจัมแอนอ่ามาหาลัยหมดเนาะตามสื่อเสียงวันังนซะตะกี้กับซิเมนสร้างคูดวงโดกมันจะเป็นประมาณนี้องเฮียนคูเป็นปลาเป็นปลาเป็นโด่ะและซึ่งเป็นทีมาของ ซื้อบอดองโดกมอซันซาหน้าทุกคนเด็นี่เป็นเคียนบุกเนาะบุกสเตชันเดลี่นะยู่นี่ A.D.S. ของมอสอรหรือเป็นห้องว่าบุกช็อปสภาพปัจจุบันมีการก่อสร้างหลายอย่างสุกคนหลายิหลายอย่างถือว่าตึกน้อยกะ ยังมีซมแซมป้าปนกันไปทุกคนเดียตะกี้บอกคำมาเฮียนกันยางเลาะเบิดเขียนนี่ตึกาตึกอย่างต่างๆเนี่ยเมนได้ยางเลาะเบิดเนาะเนื่องจากสมมงสอนมันบางทีอตึกเฮาบวางสิงนะตึกขนาดใหญ่บวางจะได้แบ่งมาเฮียนอยู่ตึกอตึกเคตึกไอต่างๆเนาะสภาพการปัจจุบันนี้ถือว่าล่มลื่นทุกคนเนาะบรรยากาศดีทีมมอศอในปัจจุบันนี้ กี้น,นี่เป็นหอพักทุกคนกับ้ายมือนี่หอพักนะักศึกษานักเรียนปัจจุบันนี้ก็ได้ทุบออกแล้วไปซื้อนี่ก็จะเป็นตลาดเขตทุกคนตลาดเขตรูแล้วถ้กกันมาตลาดเขตจะมีอย่างแน่ทุกคน,นะจะประคั่งกับทีบ่ปู่ได้พายางเลาอดอก จะพาทายบริเวณอ้อมอ้อมหอบให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเนื่องจากเขาบ่มีแผนจะไปซื้ออย่างเัี้ยนะเสียวเขอาข้าวให้ทุกคนได้ฟังว่าเออมีอยู่นี่มีนิเดอร์นีเดอร์เช่นเนะเริ่มเลยกับแอนอเมซอนทุกคนเนาะคาเฟ่อ,อเอมซอนสกายมาร์กนาะเฟอร์มาร์เก็ตสกายมาร์กด้านซใต้ตลาดเขตทุกคนลังคาสีแดงนี่แมนได้หนิไปเจออยู่นี่ ด้านหน้าก็จะมีบิ๊กซีพร้อมมีมินิบิ๊กซีห้านซักผ้าซักผ้าห้านนี่เรต้องแลกเหรียญเรต้องเ,เต,องติมเงินจ่ายเงินเลยมันเรียบร้อยเนาะมีห้านขายเครื่องขายของเนาะตลาดตะลีครบอยู่นี่ยห้านแปลงโทรศัพท์ห้านแปลงโมงห้านขายโทรศัพท์เนาะมินิบิ๊กซีก็อยู่นี่เนาะขายยุคขายยาก,ก็อยู่นี่ ด้านหน้านี่มันห้าโทรศัพท์ล้วนๆทุกคนด้านหน้าเนี่ยคือมันห้า,ๆๆา,นหนางาขายเสื้อผ้าเนะทั้งิงขายเสื้อผ้าหน้าแท้นี่ก็จะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนอเิ่งต่อน้ำกันทุกคน ขายเครื่องใช้ในครัวเรือนทางเสื้อผ้าตัวนี้เป็นตลาดสดทุกคนด้านหลังเป็นตลาดสดจะขายน้ำปลอกน้ำปั่นเนาะซีนไข่ต่างๆพักมีซีซ้อมเมนู่บริเวณนี้ด้านหลัง,ตล,ดดต,ง,ลลงตลาดเครยดนี้ถ้าชิวอะไรแม่ราคาเครื่องนี้มันถึกสุดในเลี้ยงจานละทุกคน เรื่องเจา้าป็นราคานักศึกษาเนาะราคาคาซากับะกบะแพงคืออยู่แคมป์ขอกคืออยู่ห้างห้านต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ไายทุกคนได้เบิ่งน้ำกันอ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งเติมทุกคนนี่เป็นตลาดเขตเราเบิ่งเติมเครื่องซื้อขายกันบางที่บอกคำบ้าสุฟังทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศด้านนอกดีก่อนเนาะ เนื่องจากเขาเคลื่อนที่ตลอดนะนะอ,อมนก็สิไหลลื่นกันเนาะนี่ห้างขายเครื่องนี่มันครบครบแหง้งเพราะเรื่องค่าขายนในประเทศลาวนี่คัน้าให้เปิดห้างนี่เขาก็ขึ้นหอตลาดเขตกรุงโมทุกคนเนื่องจากหนึ่งป็นราคาแน่สองก็ชีแมนกลุ่มลูกค้านี่หลายแน่ ถ้ายไปคืนฮอนห่างใหญ่นี่มันบางคนก็นงบบ่มีทุกคนเนาะบางคนก็นหาก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างโตก็อาจจะบ่สะดวกอันนี้กมาพามาเบิ่งบรรยากาศกา่อนสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ไม่เป็นจังได๋ตอนนี้ก็6:00นทุกคน6:00นแรงแล้วแหละช่วงแรงช่วงง่ายเนาะช่วงเอ่อช่วงสดแรงสดง่ายรถก็สิหลายคนก็สิหลายแนย่ออกมาซือ้อเ,อเ,อเอนืกินเลิกเวียกเลิกงานกลับบ้านกลับซอง ป้าฝนก็ากำลังจะตกทุกคนเรือขวาก็จะไปสู้เดินกีฬามอสอทุกคนเมื่อนี้พามาจอกมาพามาจอกจ่อเลือกบ้านงดงโดกนี่ทุกคนเมื่อนี้นะมีซีพีพร้อมขายปูป,ป่านาเน,นียยขายซีนขายไข กัขขมขวะแมนหอผักซีเกมทุกคนนะตอวซีเกมสองพันเก้าเราเขาได้สร้างหอผักเพื่อห้องครับนักกีฬาจากต่างประเทศเนาะในเมืองเชียงสุซีเกมเลยเป็นกาเปิดให้นักเยนนะเข้าพักเข้าอาศัยในตึกอาคารท่านรายจ่ายก็โบนักนาหลายทุกคน,นเนป็นรถเกิงลูกบืนแตกทุกคน เส็จแกงๆงไปตามนี่แน่นี่มันด้านหลังเนาะด้านหลังของวัดชีเกมเมาะทุกคนก็จะมีห้างโซฟทวีนะซูปเปอร์สโตร์เนาะแต่ว่าห้างค่าสุดยอดว่าเันซะส่วนรวมนะด้านหลังทางก็ชิยากนอยนึงท่ายทุกคนได้เบ่งน้ำกัน หวงโดกนี่จะมีหอพักหลายทุกคนมีหอพักหลายราคาเริ่มต้นกับห้าแสนหกแสนนะขึ้นไปก็แล้วแต่เนื้อผ้าแล้วแต่ความใหญ่ความงามต่างๆเนาะตามที่แต่ละเจ้าของกำหนดไว้มาสันษาเนื่องจากเป็นสถานที่เนื่องที่ว่าห้องหับนักศึกษานะอันดับอันดับหนึ่งของประเทศลาวก็เลยต้องมอีธุรกิจธุรกิจหลายอย่างเกิดขึ้นว่าจะเป็นหอพักหอเอ่ย ตเต็มอยู่นี่นะยางใหญ่ยอยู่นี่เนี่ยฝนชิต,ตกละตอนนี้เดี๋ยวใต้จะไปสู้ไปสู้หนองเรียคงคำทุกคนเดี๋ยวขวานก็จะไปสู้สะพังมึกนะพาเป็นของพักคของพรรคซีเกมกันเป็นเช่นไรเดี๋ยวของพักสีเกมในปัจจุบันนะซีเกมลิสเทนทุกคนเนาะ จะมีตึกอาคารบริหานรนะศูนย์กลางท่านด้านหน้าก็จะมีตู้ ATM ตู้ ATM อย่าง่ใหญ่อยู่ตามบริเวณทุกคนสภาพรวมอันนี้ในแมนวันเสารทีรท่ผมจะมาขายกาแฟอยูนี่ทุกคนขายกาแฟอยู่นี่ห้านดบกาแฟ กจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเขตด,ดวงโดกเนาะเขตหลักๆที่เบาคาพาขี่รถเลาะ,ะสมบึงณ์ละถ้าเขาจะจ่อเลือเขาก็ต้องได้ยางเลาะตามหมู่บ้านเนาะแต่ว่ามันก็สิเป็นการลบควรเนาะรบกวนแต่ว,ว่าเกินเหตุนะขันมีบุญบ้านมีอย่างเขาก็ยากัชีบุยญปัญหาเนาะแต่อันนี้มันเป็นสถานาการณ์ปกตเิเขาก็ต้องได้ เบิง่งความเหมาะสมทุกคนส,าคนสภาพเนะเขตบ้านดวงโดกมีมอสอมีตลาดมีหลายสิ่งหลายอย่างทุกคนเวียกการศึกษาเนาะเวียกเรื่อง การบริหารคือว่าครบคันเนะาะซ้าเป็นตัวเมืองน้อยว่าังนะธนาคารธนาคารนี่นยก็ครบอันนี้ก็มันเดินกีฬาโมโอซอทุกคนเนาะเพื่อนกับมายางออกกํลาลังกายเนาะวาฬโซนไยน้นองต่างๆเนะาะมันจะเต็มที่เดินเนี่ย จักเขาคือทีมีการทำฝากรถจักหมดตรนยานรถเสียเนาะจ่ายเงินแล้มันเข้าไปย่างเข้าไปเรียนรถจะมีป้อมยามอยู่นีน่แต่ว่าคำขอตัวลาไปก่อนทุกคนภามผสมบรรยากาศดูที่โดงโดกในปัจจุบัน ยังเดินกีฬามอสอทุกคนเด้อคนก็นยังหลายอยู่มาออกกำลังกาย,ยนะมางานสม้มธรรมศาสตร์งานกำลังกายต่างๆเนาะอ่ะืลองพ่อกันบหม่ลิปหน้าทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวคาฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามซ่องบ่าวคำเนาะเป็นกำลังใจทางบ่าวคาได้สร้างสกิทใหม่ๆทุกคนแล้วพอกันบ๊ายบาย